อ่าโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online นะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะโอเคเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะรองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ อ่าโอเควันนี้ก็จะมา เล่นบนระบบ Android นะครับผมแต่ที่เห็นอยู่นี่อ่าผม <laughs> ผมอัดคลิปเปิดตัวเนี่ย ใน พี ซี นะโอเคเดี๋ยว เราก็จะเล่นโลกนะครับผมนะค่อนข้างที่จะกดยากนะในมือถือเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามี อะไรบ้างนะครับผมนะ อ่าโอเคก็ จริงๆหมวกเสือไม่ไม่ใช้นะเดี๋ยวผมจะใช้เป็น อ่ะหมวกนี้เอาละกันจะได้ดูไม่เวอร์เกินนะครับผม อ่ะจริงๆเนี่ย มาผมใส่เลดิกจริงๆมันต้องใส่เป็นบาโฟจูเนียนะแล้วก็รองเท้าต้องใส่เป็นแมงเขียวเพิ่ม AGI นะแต่ผมใส่เป็นไฟหลอกเพราะว่า ไม่มีนะครับผม โอเคเสื้อยังไม่ได้ใส่การ์ดเลยนะครับผมนะเป็นเด็กสองบวกห้านะครับผมเสื้อทิปโค้ดนะเพิ่ม AGI หนึ่ง โอเคแล้วก็หมวกอสาม ส่วนมีดเดี๋ยวผมจะไปตีพวกสัตว์ที่มันเป็นไร้รูปร่างแล้วก็เป็นธาตุดินนะผมใส่สองคาโฮแล้วก็สองปิโกปิโกเอกนะครับผมนะ โอเคปะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศบนมือถือกันเลยนะเดี๋ยวผมจะเล่นบนมือถือบ้างแล้วนะครับผม
อ่าโอเคมาดูบรรยากาศในมือถือนะเสียงอาจจะแปลกๆไปนะครับผมเพราะว่า <laughs> พูดผ่านสายสมุททอล์กเลยนะครับผม โอเค อ่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวตอนนี้มันเวลเก้าเก้าใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปรีเวลนะ อ่าก่อนจะรีเวลเนี่ยเดี๋ยวผมจะ รับแหวนก่อนละกันตัวผมไม่น่าจะมีแหวนเลยโอเคเดี๋ยวผมจะ รับแหวนเลเวลเก้าเก้า อ่าผมได้ ไหนนะประกาศท่านลิซ่าได้รับ ไอเทมรางวัลเก้าเก้าแล้ว ก็น่าจะเป็นแหวน อยู่ไหน อ่าแหวนนี้ โอเคแหวนนี้ก็จะเป็น อหนึ่ง นะ เอ็ม เอ ที เค กับกับ เอ ที เค นะ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มโอกาส drop กับ อี พี เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะมีหนึ่งรู โอเคแต่เรายังไม่มีรูให้ใส่ โอเคของก็ประมาณนี้ป่ะ เดี๋ยวไปจุติกันเลยนะครับผมนะ จุติเนี่ยมันต้องอัพ อ่า status ให้หมดปะเอ้ยอัพ skill ให้หมดปะ เหลือเก้า point อัพอะไรเล่นๆได้บ้างอ่ะ มันมีอะไรนี่ไงอะไรอัพได้อัพไปให้หมด อัพไปให้หมด เดี๋ยวยังไงเราก็รีละไม่ได้ใช้ อัพธนูไปเลย โอเคเดี๋ยวกดเป็นไอ rebirth อะไรนี้ปะ เขาว่าไงอะ น้ำหนักตัวมากเกินไป โอ้โห คือของผมต้องเอา คือผมต้องเอาของเนี่ย ออกให้หมดเลยเหรอ โอเค ในตัวไม่น่าจะเหลืออะไรแล้ว จัดไป เอ้ย กดผิด <laughs> ค่อยๆกดนะบนมือถือเนี่ย อ่า มาแล้วเป็นไงแล้วน้องๆ ตอนนี้พี่เป็นอะไรเนี่ย ปึ๊บ มันดูยังไงว่าว่าเราเป็นอะไรตอนเนี้ย ปกติมันจะมีข้างบนนะ มันจะมีบอกข้างบน โอเค ไหนลองออกเข้าใหม่ดิ อ่า เห็นไหม เราจะมีซ้ายบนเห็นปะ มันจะมีบอกว่าเราเลเวลหนึ่งอะไรเนี่ย เลเวลหนึ่ง จ็อบหนึ่ง โอเค เอ่อ เดี๋ยวนะ อ้าว ชิบหาย <laughs> คือมันต้องมีเลเวลก่อนถึงจะเปิดคลังได้ โอ้ เรียบร้อยอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวผมในตัวผมยังพอมีเงินอยู่นะ เดี๋ยวผมจะไปซื้ออาวุธอะไรก็ได้ที่มันตี พอที่จะพาเลเวลได้ ถ้าผมจะไปตีไม้ก่อนไหม หรือจะตีเห็ดเลยปะ โชว์โหดตีเห็ดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเค กดบายในแมงกุจิเวลอะไรวะ เอ๊ะ มันเอาเวลอะไรวะ ต้องการเวล เออ ต้อง อ๋อ ใส่ได้ทุกเวลนี่ แมงกุจิ เอาแมงกุจิไปเลยเนาะ แล้วเนี่ย เวลสิบสองไหม อ่ะ เราใส่แมงกุจิเลยดีกว่า สองพัน น่าจะแรงสุด น่าจะสุดในรุ่น เอ้า เมื่อกี้เราไม่ได้ฝากรองเท้าเหรอ อ้าว เราไม่ได้ฝากรองเท้าแต่เราก็รีได้วะ แถวนี้มี เอ็น พี ซี ไหม อ่า โอเค รับบัฟก่อนเลย โอเค ถ้าเพื่อนๆอยากจะ เอ่อ เวลให้มันสบายๆนะ มีบงมีบัฟก็ซื้อบัฟ วี ไอ พี มาใช้กันแล้วกัน โอเค teleport ไปพายอน จริงๆไปตีเห็ดเลยก็ได้นะ แต่ว่ามันต้องมีปั๊มหน่อย แต่ผมว่าตีไม้น่าจะโอเคสุดแล้วมั้ง ซื้อเลือดด้วยผมว่า <laughs> ผมว่าซื้อเลือดไปซะหน่อยไหม เอาไว้กันแตกอะ ภาพก็สวยนะ เล่นบนมือถือนะ ไม่ใช่ว่าภาพก็คล้ายๆคอมเลยนะ ซื้อมาสักเท่าไหร่ดี อ่ะ สักสามสิบขวด โอเค เดี๋ยวผมจะตั้งคีย์ลัดนะ ไอเทมใช่ไหม กดที่เลือด กดค้าง กด hotkey มันจะขึ้นทางขวามือเราก็โยกย้ายให้เราถนัด เดี๋ยวผมก็จะ move อ่า พอ move เสร็จผมก็จะขยายซูม โอเค เผื่อเล่นเราหมดเราจะได้ปั๊ม โอ้ มีคนเปิดคอสตูมว่ะ ไม่มีแจ้งเตือนบนมือถือ <laughs> โอเค ปูป้าเราก็แทงได้ปะ อืม แต่ไม่รู้ตายวันไหนนะ อัพ status ไปก่อน skill ไม่มี แต่ผมจะอัพ dex ให้มันตีแม่นๆ อ่า อัพไปสักยี่สิบเลย อัพ strength ด้วย เราต้องมี strength ด้วย โบลิ่งก็ได้อยู่ แต่หลักๆผมจะมาเอาไอ้ตัวไม้ตัวไม้ ผมจะเล่นตัวไม้ โอเค เดี๋ยวพอมีเลเวลเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปลุยมูก้านะ เอ่อ ให้มันเปิดคลังได้ก่อน เพราะอาวุธผมมัน มูก้ามันอะไรรูปร่างปะวะ แต่ตีหูดแรงอ่ะ ผมว่าผมตีหูดแรงอยู่อะ ตีหูดตีแซนแมนอ่ะ เอ้ย เกมอื่นมันชอบเด้งมาวะ โอเค ผมน่าจะเปิดคลังได้แล้วล่ะ เดี๋ยวผมกลับไปเปิดคลังแล้วก็ไปตีมูก้าดีกว่า โอเค ก็ เอาอาวุธเราออกมา ใช้วิ่งด้วย อ่า ร้อยแปดสิบสี่อัน แล้วก็เลือด หลักๆก็มีแค่วิ่งกับเลือด อ่ะ ยาเร่งเอาไปติดไว้สักสิบขวด อ่ะ บีวิงเสื้อเลย อืม โอเค วาร์ปตรงนี้เลยนะ ล่างมอนะ มันจะมีที่วาร์ป ถ้าเป็นเวลน้อยมันจะวาร์ปฟรีนะ โอเค เดี๋ยวผมไปมูก้าเลย ไปเลยมูก้า เดี๋ยวผมเปลี่ยนอาวุธแป๊บหนึ่ง อ่าฮะ ไปเลยครับ เอ้ยผมลืมเอาคอร์สมาใส่ว่ะ มันจะได้วิ่งเร็วๆ โอ้ผมตีไม่โดนเลยเหรอวะ อุ้ย ผมจะแตกวะเนี่ย เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวตีมูก้าให้ได้จ็อบสิบนะ แต่ต้องปั๊มปั๊มหน่อยเพราะว่ามัน ตีแรงมาก โอเค จริงๆตีเห็ดในพีระมิดชั้นแรกให้มันจ็อบสิบก่อนก็ได้นะ อืม แล้วก็เปลี่ยนอาชีพไปเลย เปลี่ยนเป็นโลกไปเลย เฮ้ย โอ้โห hunter ยิงซะไม่ให้เด็กเกิดใหม่แล้ววะ มีปีกไวก็ดีนะ มีปีกแดง มันเดินไวแบบ เดินไวและแถมถ้า เอ บี หมดเนี่ย มันก็ยังเดินเหมือน เอ บี เลยนะ มันยังเดินเหมือน เอ จี อุ้ย เรียบร้อย หมดแต่คุยยังดีนะ จ็อบสิบแล้ว <laughs> โอเค ผมจ็อบสิบแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนอาชีพก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว เอาของอื่นขึ้นมาก่อน เอาวิงขึ้นมา อ่ะ เอาบีวิงขึ้นมา โอเค เดี๋ยวไปชั้นล่างของพีระมิดนะ อันนี้ นี่ไปไหนนะ ผิดผิด เราต้องไปตีเห็ดอะ โอเค มันอาจจะเดินยากๆหน่อยนะ มาอยู่แถวๆตรงกลางเนี่ย เข้าเลย อ่า skill point เราต้องใช้ให้หมดนะ อัพ basic skill ไปเลยให้ครบเก้าแล้วก็ไปคุย จริงๆมีคนขายเห็ดด้วยนะ แต่มัน เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เอ้า อ๋อ คือผมไม่ต้องตีเห็ดแล้ว <laughs> ผมลืมไปว่าผมผมจุติว่ะ อ๋อ กดที่ rebirth ได้เลย เนี่ย กด กดที่ rebirth ได้เลย โอเค ผมเป็นโลกแล้ว <laughs> อ๋อ ถ้าจุติก็คือกดไม่ต้องไปเปลี่ยนอาชีพตีเห็ดนะ โอเค รู้เรื่อง เออผมลืมเอาพวกคูณมาเดี๋ยวผมเอาคูณมาก่อน คูณเลเวลจะได้ไวๆหน่อย คูณ job ด้วยนะ คูณเลเวลด้วย แล้วก็คูณ job ด้วยแล้วกัน อืม คูณเลเวล อ่ะ เอามาสัก สิบสี่เล่ม เยอะเกิน คูณเวลผมเนี่ย อ่า คูณ job ไม่มีเลยเหรอ ป๊าดติโถ คูณ job ไม่มีเลย เดี๋ยวผมไปดูตัวอื่นกัน โอเค ลุยเลย เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายละ ว่าแล้ว ปั๊มหมด อะไรครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวผม delete อันนี้ทิ้งก่อน ไป เอาปั๊มไว้มา เนี่ยใช้ปั๊มไว้เลย โคตรเอา กลับไปใหม่ กลับไปใหม่ status ผมอัพครบไปยังวะ skill ยังไม่มี เน้น strength เลย เน้น strength เลย ทิมมันโหดๆ ต้องมี skill double ด้วย เออผมกดคูณก่อน จะได้ขึ้นไวๆ โอเค กดคูณหนึ่งอัน กดหนึ่งอัน ข้างขวามันไม่ขึ้นว่า job นะ มันไม่มีบัฟจ็อบขึ้น แต่ผมกดไปแล้วนะ น่าจะขึ้นแล้วมั้ง เอ้า แล้วผมเป็นไรแตกวะเนี่ย โอ้ย ทำไมมันดูยากขนาดนี้ วิ่งหาเลย เอามันหน่อย โอเค พอมีจ็อบเดี๋ยวผมจะอัพ อัพ skill ละ อัพเป็น double นะ ตีมันจะได้ตีสองทีแล้วตายไวหน่อย เพราะตอนนี้เรายังอ่อนแออันนั้น status เนี่ยซัดเลย ซัดเยอะๆไหนขอเจออีกทีเด้ผมตีหูดไหวป่าวะ รอเวลเยอะกว่านี้ค่อยตีหูด ผมกลัวจิ้มมันแล้วมันสวนผม มันเบิ้ลปะ ผมมองไม่ออกว่ามันมันเบิ้ลให้ผมหรือเปล่า ไม่มันเหมือนมันตีทีเดียวเลย แต่จริงๆมันเบิ้ลใช่ไหม จริงๆมันเบิ้ลใช่ไหม เฮ้ยมีมีคีมีคีมีคีสีน้ำเงินเนี่ย เฮ้ยมีคีว่ะทำมันเล่น ต้องอัพให้มันเต็มสิบไหม ขอดูประสิทธิภาพในการเบิ้ลหน่อย อันนี้คือมันเบิ้ลปะ น่าจะเบิ้ลแหละ ไม่งั้นมันคงไม่ตายไวอะใช่ไหม โอ้ ใครสุ่มกาชารัวๆเลย โอเค สวย คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ อ่า เพราะว่าเหมือนแบบเหมือนเล่นเลยอ่ะ เหมือนเป็นบรรยากาศเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ย ให้ดูบรรยากาศว่าเวลยังไงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อัพหลบก่อน มันจะได้ตีเราไม่ค่อยโดน ลองดูปะ ลองหูดดูปะ ลองดูปะ ลองดูดิ ก็มาดิ มีดผมมันแรงไอ้น้อง มีดพี่มันแรง มีดพี่มันแรง พี่แรง พี่แรงน้องไหวไหม เออ เฮ้ย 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 ไง คือข้ามเวลอะครับ ไอ้หมูก้ามันเป็นประเภทพืชปะ ผมว่ามีดผมอะมันแรงกับไอ้ตัวหูดอะ อืม ผมว่าไม่ได้แรงกับหมูก้านะ มีดผมอะ มันไร้รูปร่างใช่ไหม ไอ้หูดเนี่ย แล้วก็ธาตุดิน แต่มูก้าน่าจะเป็นต้นไม้ธาตุดิน ผมเลยตีมันไม่ค่อยแรง มันจะได้แค่คาโฮสองใบ อันนี้มันจะได้ปิโกปิโกเอกด้วยไง เนี่ยเดี๋ยวผมตีหูด แล้วก็โยกไปแซนแมน อาจจะได้อยู่แซนแมนยันจ็อบห้าสิบเลยนะ ผมว่า เว้ย ก็มาสิบางครั้งก็มาสิ ก็มาสิครับ โอเค อัพก่อน อืม เต็มอย่างละสิบ ต้องอัพ status ด้วย โอ้โห เรียบร้อย ไฟดับนะครับทุกคน <laughs> โอเค เราเตอร์เน็ตผมก็น่าจะดับไปด้วยนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวพัก ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยว อ่า คลิปวิดีโอหน้านะ น่าจะเป็นลงของ Android เนี่ย อาทิตย์ละสัปดาห์ เฮ้ย อ่า สัปดาห์ละหนึ่งคลิปละกันนะ เล่นบน Android โอเค ก็เดี๋ยวค้างไว้ที่เลเวลสามสิบสองนะ จ็อบยี่สิบสองนะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาต่อกันนะครับผม โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ ฝากกดถูกใจนะ กดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับผมนะ โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผม